สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักวันนี้พบกันนะครับ วันอาทิตย์วันพระเจ้านะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ หนังสือบุตรศิลาก็นำเรื่องราวในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราได้มาเล่าสู่กันฟังไว้นะครับเป็นสิ่งที่จะ มีข้อคิดมีอะไรสะกิดติดเตือนใจเรานะครับในการเจริญชีวิตในแต่ละวัน หัวข้อวันนี้นะบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อหกหัวข้อบอกว่า เพื่อนไม่แท้เพื่อนไม่แท้หรือจะว่าเพื่อนเทียมก็ได้นะเพื่อนไม่แท้มีเขียนไว้บอกว่า เพื่อนทุกคนย่อมกล่าวว่า ฉันก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน แต่บางคนเป็นเพื่อนแต่ชื่อ มิตรสหายและเพื่อนที่กลายเป็นศัตรูเป็นความทุกข์ถึงตายมิใช่หรือ ทำไมมนุษย์จึงมีความโน้มเอียงเลวทรามเช่นนี้ ความโน้มเอียงที่จะปกคลุมแผ่นดินด้วยความหลอกลวงนี้มาจากไหน มิตรสหายบางคนแสดงความยินดีกับเพื่อนในยามสุขแต่ในยามทุกข์ก็กลายเป็นศัตรู มิตรสหายบางคนร่วมทุกข์กับเพื่อน เพื่อจะได้มีกิน แต่ เมื่อมีการต่อสู้เขาก็ยกโล่ขึ้นป้องกันตนเอง อย่าลืมเพื่อนร่วมใจของท่านอย่าลืมเขาเมื่อท่านมีทรัพย์สมบัตินะครับ เอ่อมันเป็นอะไรที่เรามีประสบการณ์นะครับเราทุกคนมีเพื่อนนะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็มีเพื่อน และแน่นอนที่สุดในนี้ บุตรราเองก็พูดถึง การที่จะมีเพื่อนนั้นก็ขอให้เป็นมิตรแท้เพื่อนแท้นะครับเพื่อนแท้ มันมีสุภาษิตไทยใช่ไหมที่บอกว่า เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากนะก็หมายความว่าใน ความเป็นจริงแล้วโดยส่วนใหญ่พอสมควรจำนวนมากพอสมควร ก็เราก็จะมีคนที่มา ตีสนิทมาเป็นเพื่อนกับเรายามที่เรามี ยามที่เรามีทรัพย์สมบัติหรือว่าเราจะเป็นประโยชน์อะไรกับเขาเขาก็จะมาเป็นเพื่อนกับเราแต่ว่าพอตกระกำลำบากหรือว่ามีความทุกข์ยากเกิดขึ้นหรือมีอันตรายใดๆเขาก็จะห่างเหินแล้วก็หนีไปไม่เป็นเพื่อนอีกต่อไปฉะนั้นพี่น้องเป็น สิ่งที่บุตรศิราก็เห็นแล้วว่าการเจริญชีวิตในโลกนี้ขณะที่เรามีเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในโลกเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังก็ต้องดูด้วยว่าเออ เพื่อนของเราที่อยู่รอบข้างเนี่ย เขาเป็นเพื่อนที่แท้ไหม หรือว่าเป็นเพื่อนเทียมเป็นเพื่อน ที่ คอยแต่จะเอาผลประโยชน์ตราบใดที่เรายังเป็นผลประโยชน์กับเขาเขาจะเป็นเพื่อนกับเราตราบใดที่เราไม่เป็นผลประโยชน์แล้วหรือว่าบางทีเราตกระกำลำบากแล้วเขาก็จะห่างเหินไปนะครับนี่คือสิ่งที่บุตรศิลาก็เตือนก็บอกว่าอันเนี้ย ในการมีชีวิตแต่ละวันก็ต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้นะที่จะ พยายามที่จะทำให้ คนที่เราคบคนที่เราสนนาวิสาสะด้วยเป็นบุคคลที่ มีน้ำจิตน้ำใจเป็นบุคคลที่จะสามารถดูแลและช่วยเหลือเราได้นะอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเรา จะให้เขามาช่วยเหลือเราอย่างเดียวตัวเราเองในขณะที่เราต้องการเพื่อนแท้ต้องการมิตรแท้ตัวเราเองก็ต้องเป็นมิตรแท้เป็นเพื่อนที่ดีกับทุกๆคนด้วย รู้จักที่จะดูแลช่วยเหลือและรู้จักที่จะทำให้เพื่อนของเรานั้น มีความเจริญก้าวหน้า เป็น คนดีในสังคมเป็นบุคคลที่จะสามารถเป็นที่เคารพนับถือในสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเหมือนกันนะ ตราบใดก็ตามที่เราต้องการความดีใดๆต้องการสิ่งใดใส่ตัวก็เราต้องทำสิ่งนั้นกับคนอื่นเหมือนกันนะ เหมือนกับที่ เราก็บอกใช่ไหมบอกว่า ความรักก็คือ การรู้จักที่จะทำดีกับทุกๆคนรู้จักที่จะ รักผู้อื่นเหมือนรักตนเองใช่ไหมคำความรักก็คือรักผู้อื่นเหมือนรักตนเองเราทุกคนน่ะรักตัวเองต้องการให้ตัวเองนั้นดีตนเองนั้นมีสุขภาพที่ดี ตนเองนั้นไม่อยู่ในความยากลำบากไม่มีความทุกข์ใดๆมี ข้าวกินมีที่อยู่อาศัยมีความสุขในชีวิต ฉันใดฉันนั้นก็บอกเราต้อง ทำสิ่งนั้นกับคนอื่นด้วยนะการคบเพื่อนก็เหมือนกันการมีเพื่อนก็เหมือนกันนะ ขณะที่เราทุกคนเนี่ยบุตรศิลาเตือนให้เรา มีเพื่อนที่ดีสังเกตสังกาและดูแลเพื่อเราจะได้มีเพื่อนที่ดีเวลาเดียวกัน เราจะมีเพื่อนที่ดีได้ก็คือเราต้องทำตัวของเราเนี่ยให้เป็นเพื่อนที่ดีกับคนอื่นใช่ไหมพี่น้องเพื่อนที่ดี ที่จะอยู่กับคนอื่นนั้นก็คือรู้จักที่จะ รักผู้อื่นรู้จักที่จะรักเพื่อนมนุษย์เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรานะครับแล้วเราก็ทำดีกับเขาตรงนั้นแหละก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาบอกว่าการมีเพื่อนที่ดีเนี่ย มันเหมือนกับมีทรัพย์สมบัติมีขุมทรัพย์อันล้ำค่าด้วยนะ เพื่อนที่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเพื่อนที่เขาจะตามใจเราทุกอย่างนะบางทีบางคนเนี่ย ตามใจทุกอย่างเลยบางทีเราทำผิดทำอะไรเขาก็ไม่ตักเตือนเขาก็ไม่บอกแล้วก็ไม่ชี้แนะเราด้วยก็ส่งเสริมเติมไปกลัวเราจะขัดใจอะไรก็อย่างนั้นก็คงไม่ใช่เพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีก็คือเพื่อนที่รู้จักที่จะคอยดูแลรักษาและ ติเตือนเราเมื่อเราทำผิดทำพลาดเนี่ยหายากนะครับหายากและคนเรามักจะไม่ยอมที่จะเตือนกันนะไม่ยอมที่จะดูแลกันมักจะ เกรงใจกันและเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทำให้ ต้องทำผิดทำพลาดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง จากหนังสือบทศิลาเนี่ยที่บอก มิตรเพื่อนไม่แท้เนี่ยก็คือเพื่อนที่บางทีเอาแต่ได้เพื่อนนั้นก็ประเด็นหนึ่งแต่สำคัญก็คือตัวเราเองต้องทำตัวของเราให้เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญขอพระเป็นเจ้านะครับและขอพระแม่พระได้ดูแลคุ้มครองนะครับวันนี้เป็นวันพระเจ้าวันอาทิตย์ที่บอกแล้วนะครับก็ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนที่จะออกไปแล้วก็พูดดีแล้วก็ทำดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับทุกคนนะครับดังนั้นขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด